ไหนว่าติดต่อสาวไม่ได้ เราพิมพ์คุยกันยังไงว่าไม่จับโทรศัพท์ติดต่อกับสาวใดๆไงแล้วติดต่อกับหมอได้ยังไงเราอะ ฮะแล้วนัดทานข้าวกับหมอได้ยังไง ผมต้องป่วยใหม่ใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็มีเบอร์โทรหมอแล้วนี่ เราก็ติดต่อหมอได้แล้วทำไมจะต้องไปป่วยอีกล่ะคะ เบอร์ห้องก็มีแล้วบ้านก็มีแล้ว ที่โรงพยาบาลไงครับเอ้า เดินไปคุยกันไม่ต้องโทรใช่ไหม ไปรับที่โรงพยาบาลเลยเหรอไปรับที่โรงพยาบาลไปกินข้าวเหรอ ไปทานข้าวที่โรงพยาบาลเหรอ ไปรับหมอที่โรงพยาบาลเลยเหรอ ที่บ้านคุณหมอไอ้ยะ อุ้ยจ้ะ ไปถึงบ้านเลยไม่น่ารอดนะทีเนี้ย บุกถึงที่ครับ แสดงว่าชอบแล้วนะเนี่ยใช่ไหม ชอบแล้วบุกเขาถึงบ้านเลยอะ แอบชอบหมอนะเราเนี่ย แม้เข้าโรงพยาบาลคนเดียว อาทิตย์นี้จะพาไป ล่องเรือครับอุ้ยจ้า อาทิตย์นี้จะพาไปล่องเรือ หัวใจกอดๆด้วยแสดงว่าพักนี้หัวใจบานเป็นสีชมพู ก็ดีนะดีนะ อาจจะได้คู่ครองที่ดีก็ได้ พี่เอาใจช่วย <laughs> ขอให้เราเจอรักแท้นะคะ เพื่อจะต้องสร้างครอบครัวให้เป็นของเราเนาะ ใช่ไหมเอาใจช่วยนะคะคุณน้องนะ แต่ก็รักคู่มันเหมือนเดิมครับ เออ ก็ไม่ได้ว่า เราอยากรักก็รักไปสิ เราก็ต้องมีอนาคตของเราไง ไม่ต้องหัวเราะหน้าเขียวมาเลยนะ อ้าวสวัสดีค่ะพี่ส้มหวานพี่ส้มหวานสวัสดีค่ะหัวเราะกะกากมาเลยหนาเขียวพร้อม สวัสดีนะคะพี่ส้มหวานนะคะ เล่นกีฬาเก่งด้วยครับอุ้ยนี่เป็นไงอะ ได้ทุกรูปแบบเลยนะ คุณส้มหวานสวัสดีครับผมจากน้องตู่ตะวันสวัสดีพี่ส้มหวานด้วยนะคะ แอบฟังโดนแล้ว <laughs> บ่ต้องแอบดอกลงมาโลด ตีแบดครับ หมอก็ถึงได้สวยไงหุ่นถึงได้สวยไงชอบเล่นกีฬาใช่ไหม สวัสดีครับน้องตู่ตะวันผมบอกว่าผมชอบตีหม้อ <laughs> แล้วเขาเข้าใจเราไหมเออแล้วเขาเข้าใจเราไหมว่าเราชอบตีหม้อ หมอถามว่าหม้อคืออะไร <laughs> งานเข้าอีกแล้วไปตอบให้หมองงอีกแล้วนะเราอ่ะ สาวโส ลงคลิปยาวด้วยหรือเปล่า